นี่เป็นหนังเมื่อ 44 ปีที่แล้วครับ ถ่ายทำที่จังหวัดกาญจนบุรี เหลือฟิล์มมาอยู่ 2 ม้วนนะครับ เป็น 2 ม้วนสุดท้ายก็คือม้วนที่ 5 กับ ม้วนที่ 6 ซึ่งวันนี้จะตัดให้ดูสถานที่ที่ถ่ายทำหนังเป็นหลักเลยนะครับ ที่แรกที่เห็นอยู่นี้ก็คืออาคารที่อยู่ด้านหลังนี่ ผู้กำกับเขาจงใจถ่ายโดยใช้วิธีใช้ใบไม้นะครับ ปิดบัง ชื่อศาลเอาไว้นะครับ หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าชาติจงอาง ผู้ที่สร้างก็คือคุณสุคนศรีสวัสดิ์แล้วก็กำกับการแสดงโดยคุณจารึกสงวนพงศ์นะครับ หนังเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 18 เมษายน ปี 2524 ที่โรงหนังเพชรรามา เพชรเอ็มพายแล้วก็เจ้าพระยา ฉากนี้จะเป็นฉากที่คุณสมบัติเมธานีใส่หมวกใส่แว่น พาเพื่อนนะครับมาที่จะปล้นเรียกว่าชิงนักโทษที่เขาจะเอามาศาล แต่ว่า ข่าวรั่วไหลครับ คุณสุชาวพงษ์วิไล เป็นตำรวจ พาตำรวจมาล้อมจับอีกทีหนึ่ง ฝ่ายคุณสมบัติที่ถือปืนอยู่นี้ใส่หมวกสีขาวก็คือคุณนิดภูมินะครับ ภูมิพัฒนายุทธแล้วอีกคนหนึ่ง คนนี้ครับคุณอนันต์สัมมาทรัพย์นะครับทีนี้ก็เกิดการชุลมุนกันละครับในเมื่อ ตำรวจรู้แก้วนะครับ อาการที่ถ่ายทำ เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นศาลจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อ 44 ปีที่แล้วนะครับเพราะว่า หลังจากที่ ชิงนักโทษแล้วก็ไม่สำเร็จ หลบหนีออกไปนะครับเส้นทางที่พระเอกสมบัติเมธานีขับรถ หนีไปนั้นเป็นเส้นทาง ที่อยู่ในตัวเมืองกาญจนบุรีทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลยคิดว่า 44 ปีที่แล้วผู้สร้างกับผู้กำกับนั้นคงจะเลือกใช้ สถานที่อย่างนี้แหละครับซึ่งดูกว้างๆแล้วก็เป็นพื้นที่ของ ส่วนราชการที่อยู่ติดๆกันนะครับก็คือมาถ่ายทำที่บริเวณของ ศาลจังหวัด กาญจนบุรี นี่คุณ ดูนะครับดูดอกกระโดน นี่ครับคุณสุชาวพงษ์วิไล เล่นเป็นตำรวจนะครับแต่ว่า เรื่องตำรวจน้ำไม่ดีนะครับ และต่อจากนี้นะครับก็คือเป็นฉากที่คุณสมบัติเมธานีขับรถ เลาะไปในสถานที่ต่างๆอาจจะไม่ต่อเนื่องกันนะครับแต่ว่า มีบางจุดบางแห่งนั้นถ้าตรงไหนเห็นภาพที่พอจะมองออกว่าเป็น สถานที่ใดในกาญจนบุรี เดี๋ยวผมจะ หยุดภาพนิ่งให้ดูนะครับอย่างเช่น นี่ก็คือ ธนาคารทหารไทยครับ แล้วก็วิ่งไป เข้ามาตรงนี้นี่เข้าใจว่าเป็นคิวรถบขส.แล้วนะครับอาคารที่อยู่ด้านหลังนี่ถ้าไม่ใช่โรงหนังก็ต้องเป็น ห้างสรรพสินค้านะครับ แล้วก็วนไปวนมานะครับเห็น บ้านเรือนผู้คนอันนี้เรียกว่าฟิล์มเหลื่อมเลี้ยวแล้วนะครับ นี่ครับมีธนาคารอีกธนาคารหนึ่งแต่ว่า ภาพไม่ค่อยคมชัด อันนี้หยุดให้ดูไทยมุงนะครับที่มามุงดูการถ่ายหนัง ในฉากที่ ไล่ล่ากันในย่านชุมชนของกาญจนบุรีแล้วก็ออกมา บริเวณด้านนอกนะครับ บริเวณด้านนอกนี่ก็จะ ดูครับวิ่งครับ จริงๆหนังเขาเจาะหน้าให้เห็นว่าคุณสมบัติเป็นคนขับรถนะครับแต่ว่าผมเอาออกนะครับเพราะว่าเพื่อที่จะไม่ให้มันโดดจนเกินไปนะครับนี่ครับ รถตำรวจก็ไล่ล่า ยังอยู่ในพื้นที่ของกาญจนบุรีนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นภาพเมื่อ 44 ปีที่แล้ว นี่ครับวิ่งครับ รถบรรทุกหินวิ่งสวนทางนะครับที่ถ่ายจากตัว ในรถนะครับนั่งกับคนขับนะครับ นี่ครับมาจะกันตรงนี้ก็พุ่งเข้ามา บริเวณที่ตรงนี้นะครับ ขับไปแล้วก็จะไปโผล่ที่หยุดรถ สะพานแควใหญ่มีป้ายอยู่นะครับเมื่อ 44 ปีที่แล้วแล้วรถก็จะ เลี้ยวเข้าไป พอเลี้ยวเข้าไปนี่เห็นเหมือนเป็นตัวอาคารสถานี สะพานแควใหญ่นะครับมีรถหัวรถจักรของรถไฟจอดอยู่ด้วยหนึ่งคัน แล้วก็วิ่งไปด้านนอกนะครับ เรียกว่าเป็นไล่ล่าแบบต่อเนื่อง จบคันนี้แล้วก็มีตำรวจนี่หยุดให้ดูว่ามีชื่อเขาปูนกับลิ้นช้างซึ่ง เวลาเรานั่งรถไฟนะครับผมนั่งรถไฟจาก สถานีกาญจนบุรีจะไปน้ำตกก็จะมองเห็น ป้ายที่บอกว่าไปลิ้นช้างไปเขาปูนนะครับก็เลยรู้ว่ายังอยู่ในพื้นที่ของ กาญจนบุรีนะครับ นี่ครับ ก็เป็นฉากคิวบูที่ค่อนข้างสนุกนะครับอยู่ในม้วนจบนะครับแล้วฟิล์มก็จะมีอยู่สั้นๆนะครับ นี่ครับที่เป็น สถานที่ถ่ายทำที่ดูออกชัดๆนะครับว่าเป็นกาญจนบุรี จริงๆเขาอาจจะถ่ายกาญจนบุรีทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าเป็น location ที่ไม่ได้บอกนะครับว่าอยู่ที่ไหน จริงๆฉากที่ ไล่มาให้ดูตั้งแต่ต้นเรื่องนี้เขาก็พยายามปิดนะครับปิด location ไม่ให้เห็นชัดๆนะครับว่าเป็น ที่ไหน